สวัสดีครับ สวัสดีตอนค่ำๆครับผมวันนี้วันที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนค่ำๆก็วันนี้เลิกงานไวนะครับก็มาหาอะไรเล่นซะหน่อย วันนี้ผมไม่ได้ลงคลิป ก็เลยมาหาสปอตไลท์ทดลองนะครับว่า มันสว่างแค่ไหนนะครับของ Apple Green นะครับผมมีขนาดห้าสิบวัตต์ สามสิบวัตต์แล้วก็ ยี่สิบวัตต์แล้วก็สิบวัตต์นะครับผมมาดูอันตัวเล็กๆก่อนเลยมาดูนะครับว่ามันจะสว่างแค่ไหนนะครับอันนี้ของ Apple Green นะครับเรื่องความทนทานนี่ไม่ต้องพูดถึงของเขาทนอยู่แล้ว นะครับจะมีตาตรง Apple Green ตีมาเลยนะครับ อ่ากรอบก็แข็งแรงครับผมเอานิ้วเคาะ <laughs> นิ้วเคาะก็เจ็บนิ้วครับ <laughs> เพราะว่าน่าจะเป็นแบบมิเนียมนะครับผม อันนี้ อันนี้คือยี่สิบวัตต์สามสิบวัตต์ห้าสิบวัตต์นะครับผม ดูนะครับ Apple Green อ่ะเดี๋ยวผมจะมาทดสอบคีบมันเป็นสปอตไลท์แบบคีบนะครับเราจะไปต่อสายแบบในระบบสิบสองโวลต์นะครับผม จะมีสายคีบให้แบบนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปทดลองครับว่าสว่างแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บนึง เดี๋ยวผมจะคีบกับแบตเตอรี่ผมนี่แหละ เอาแบบทดลองตอนค่ำๆพอดีครับจะได้รู้ว่ามันสว่างแค่ไหน อ่ะเดี๋ยวไปทดลองกันเลยนะครับผม เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ เดี๋ยวจะลองสิบวัตต์ก่อนนะครับว่าสว่างแค่ไหน เดี๋ยวผมลองให้ดูสิบวัตต์ก่อน อ่ะผมจะตั้งกล้องไว้อย่างนี้นะครับแล้วผมตอน ผมเทสแล้วผมจะปิดไฟ จะคีบกับแบตเตอรี่ เดี๋ยวกล้องเอียงหรือเปล่าเนี่ย ทุรักทุเรนิดนึง อ่านะครับ เดี๋ยวจะครีบละ อันนี้ขนาดสิบวัตต์นะครับสิบวัตต์เป็นตัวนี้ตัว จิลิ มาดูความสว่างนะครับว่าสว่างแค่ไหน อ่าเดี๋ยวผมปิดไฟนะครับผม อันนี้ขนาดสิบวัตต์นะครับ นี่ครับ พอดีแบตเออมันอยู่ในบ้าน <laughs> ผมผมยกไปนอกบ้านไม่ได้เพราะมันต่อระบบไว้ เอามาคีบแบบทดลอง อ่าดูความสว่างนะครับ อันนี้สิบวัตต์นะครับขนาดสิบวัตต์ นี่ครับสว่าง กินไฟน้อยครับสิบวัตต์ในระบบสิบสองโวลต์นี่เอาไป ไว้ส่องกบก็ได้นะครับ <laughs> ถ้าใครจะแบกไปด้วยมันก็ไม่หนักหรอก จะติดไว้หน้าบ้านก็ได้ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองขนาดยี่สิบวัตต์บ้างนะครับผม อ่า ติดแล้วมันก็จะมืดตึ๊บ อ่ะเดี๋ยวมาลองยี่สิบวัตต์สิบวัตต์แล้ว อ่ะยี่สิบวัตต์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขนาดยี่สิบวัตต์ คีบก่อนคีบคีบ จะทุลักทุเลหน่อยนะครับ ไม่ใช่มืออาชีพไง บ้านบ้านบ้านนอกมือสมัครเล่น อ่ะเดี๋ยวผมปิดไฟก่อน อ่านี่ขนาดยี่สิบวัตต์นะครับ โอ้ยี่สิบวัตต์นี่ก็สว่างตาแตกเลยนะครับเนี่ย ดูนะครับ ดูส่องไปยันนู่นนะครับห้องพระนู่นแหละครับ นี่ขนาดยี่สิบวัตต์นะครับ โอ้ติดหน้าบ้านนี่ผมว่าแจ่มเลย กินไฟน้อยด้วยแค่ยี่สิบวัตต์ มาเห็นไหมครับเพดาน ความไกลนี่นู่นครับถึงนู่นแหละ อันนี้ก็ห้องก็สิบเมตรนะครับผมเป็นสองห้องสิบเมตรส่องถึงห้องพระนะครับห้องพระนู่นน่ะ สิบเมตร อ่ะเดี๋ยวไปดูสามสิบวัตต์บ้างครับผม ปิดปิดมันก็จะตาลายหน่อยนะครับเพราะผมเปิดเปิดปิดปิดไฟเนี่ย อ่ะสามสิบสามสิบ แต่สี่สิบไม่มีนะครับมีแค่สามสิบ สามสิบแล้วก็ไปห้าสิบเลย อ้าวกล้องมันโฟกัสอีกแล้ว อ่ะนี่นะครับ อันนี้สามสิบวัตต์ อ่ามาทดสอบกันนะครับผม สว่างตาแตก อ่าผมปิดไฟก่อน ปั๊บ อ่านี่สามสิบวัตต์นะครับผม อันถ่ายทำในบ้านนี่แหละ อ่ะให้ดูเพดานครับ ดูว่าสว่างแค่ไหน สว่างทั่วห้องเลยนะครับผม ดูที่กำแพง สามสิบวัตต์ อ่ะเดี๋ยวไปดูพระเอกกันครับพระเอกก็คือห้าสิบวัตต์เดี๋ยวผมพาไปดู อ่ะเดี๋ยว เอาออกแล้วนะครับ แป๊บมืดตึ๊บ <laughs> มันก็จะตาลายหน่อยนะ อ่ะเดี๋ยวไปดู ห้าสิบวัตต์บ้างนะครับผม นี่ เจอตัวนี้ไปบอกเลยว่า สว่างโล่งโจ้ง ยังไม่มีเวลาได้ test อินเวอร์เตอร์นะครับเพราะว่าช่วงนี้มัน แดดมันไม่ค่อยมีแต่ว่าอินเวอร์เตอร์ผมเหลือตัวเดียวหมดแล้ว เอือ ห้าสิบวัตต์ครับผม ดูนะครับว่าสว่างแค่ไหน โอ้จับไม่ถนัดงองงแงงแง อ่ะดูนะครับดูที่ห้องพัก อันนี้ห้าสิบวัตต์นะครับผม มาดูพื้นบ้างดีกว่า ดูแต่ข้างบนผมก็ไม่ได้ถ่ายพื้น ดูนะครับ ห้าสิบวัตต์โอ้โหสว่างจริงๆ สว่างไหมครับ ติดหน้าบ้านนี่บอกว่าเห็นทั่วหน้าบ้านเลยห้าสิบวัตต์ ขีดแบตเอ่อสิบสองโวลต์นะครับผม <laughs> แสบตาไหม สว่างตาแตก อ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็มาเทสให้ดูเล่นๆครับหาคลิปอะไรมาทำเล่นๆให้ดูนะครับผม สำหรับบ้านใครไม่มีไฟฟ้าหรือมีไฟฟ้าอยากสปอตไลท์ไว้หน้าบ้านแล้วผมสิบสองโวลต์ก็คีบเลยครับสบาย อันนี้บอกเลยว่าสว่างสุดๆห้าสิบวัตต์ แจ่มไหมครับ อ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ